บรรยากาศทางเข้าวัดเนาะครับเนาะอันนี้เนาะ วันนี้เรามาวัด ห้วยน้ำซับเนาะครับเนาะห้วยน้ำซับ พระธาตุวาโยเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ โอ้รถติด2 กิโลเลยครับ กราบสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะครับเนาะ และเพื่อนๆชาว FC ของช่องนำโชค Channel ทุกท่านเนาะครับเนาะ กว่าจะหาที่จอดรถได้เนาะครับเนาะโอ้ย มาตั้งแต่7 โมงเช้าเนาะครับเนาะ จนตอนนี้ 10 โมงครึ่งเนาะครับเนาะนี่คือจะมาถึงเนี่ย จุดแรกที่เราจอดรถแล้ว ที่เราเดินเข้ามานี่ก็คือจะเป็น องค์หลวงพ่อใหญ่ประธานพรเนาะครับเนาะองค์หลวงพ่อใหญ่ประธานพรเดี๋ยวเราไปบูชาดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็แผ่นทองเพื่อที่จะขึ้นไป กราบไหว้ ขอพร หลวงพ่อใหญ่ประธานพรนะครับเนาะ ไปกันเลยครับเดี๋ยวไปต่อคิวก่อนนะครับเด้อต่อคิว ผ่านจุดคัดกรองด้วยนะครับเนาะอันนี้เนาะ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์วัดไข้นะครับเนาะ เดี๋ยวต่อคิวบูชาธูปเทียนดอกไม้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยขึ้นไปกราบไหว้ด้านบนนะครับเนาะ นี่เนาะครับเนาะในเมื่อได้ดอกไม้ธูปเทียนและแผ่นทองแล้วนะครับเนาะเราก็ขึ้นมา กราบไหว้ขอพร องค์หลวงพ่อใหญ่ประธานพรนะครับเนาะ ไอ้ตรงที่เจ้าหน้าที่เขาจัดลานไว้ให้กราบไหว้นั้นเข้าไปจุดธูปแล้วนะครับวางดอกไม้แล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายทำในส่วนนั้นไว้นะครับเนาะ เจ้าของช่องเพิ่นบ่ได้ถ่ายนะครับเนาะ ผมก็เริ่มมาถ่ายให้อีก ทีหนึ่งนี่ครับเจ้าของช่องเสื้อสีดำใส่แว่นนี่นะครับเนาะส่วนมาติดทอง องค์ข้างบนนี้นะครับเนาะแต่มาถ่ายทำช่วงนี้นะครับเนาะ หลังจากนี้แล้วนะครับเนาะบัดนี้นี่ครับเพิ่นโยนเหรียญกันนะครับเนาะนี่เนาะเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10นะครับเนาะ นี่คนเยอะเลยครับ เล็กน้อยก็มีครับนี่ <laughs> เพิ่นโยนเหรียญขอพรนะครับเนาะอันนี้เนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับเด้อ โยนเหรียญขอพรอธิษฐานแล้วก็โยนขึ้น ด้านบน ตัวองค์
โยนเหรียญไหม
หลวงพ่อใหญ่พระประธานพรนะครับเนาะ เดี๋ยวเขาก็ นี่เจ้าของช่องเพิ่นก็โยนคือกันเนาะครับนี่เนาะ <laughs> เพิ่นก็อยากเสี่ยงโชคอึ๊บ <laughs> ไปอีกบาทนึง ได้บ่เนาะ อึ๊บนี่ครับ บาดนี้เดี๋ยวหลังจากนี้แล้วก็จะเป็นการ เดินเวียน รอบ องค์หลวงพ่อใหญ่ประธานพรเนาะครับเนาะ3 รอบเนาะครับเนาะ เดี๋ยว ก็ถ่ายทำไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะชมกันไปเรื่อยๆนะครับเด้อมาขอพรขอโชคขอลาภนำกันเด้อครับเด้อบัดนี้เด้อ ไปชมกันเลยครับ
หลวงพ่อ ไม่ต้องปฏิฐานเยอะโยม เอาแค่ชื่อเอาแค่นามสกุล เบอร์โทรไม่ต้อง เบอร์ห้องไม่ต้องอธิษฐาน บูชาเหรียญละ100 บาท 1,000 เหรียญ อาตมาก็เลย อยู่ในนี้ หมดแล้วก็คือหมดในภาคเช้าแดดก็ขอให้คิดว่าเป็นแดดวิตามินช่วงเช้านะโยมนะ อย่าไปคิดอะไรมาก แดดบางบทแดดบางบทอย่าไปคิดอะไรมาก สิ่งสำคัญอาตมาอยากจะขอไว้ว่า โยม
คนหลั่งไหลมากันเยอะมากเลยนะครับเนาะวันนี้เนาะด้วยความศรัทธาเนาะครับเนาะ เพื่อนกับมาต้องการมาขอพร จากพุทธนี่พุทธศิลป์นั่นแหละเนาะครับเนาะ เดี๋ยวต่อจากนี้แล้วเนาะครับเนาะลงจาก องค์หลวงพ่อใหญ่ประธานพรแล้วนี่จะไปต่อ นี่ครับ จะไป กราบไหว้สักการะ วิหารหลวงพ่อปลดหนี้เนาะครับเนาะ ไป ตรงพระธาตุวายโยนั่นแหละครับเนาะ เดี๋ยว ไปต่อเลยครับ
เทวดา เที่ยงรวยโชคดี นะโมพุทธายะนะเมตตานะมหานิยม อุอะมุมะมุนมานะเมตตาเงินมาละมาเพียงบ่ต้องเปิดกระเป๋าได้โยมเด้อพ่อแล้ว มันที่ซ่าพูดเดือนล่อพุ่น จะช้ายอมพ่อยอมแม่ไม่ต้องเปิดกระเป๋านะรับเหรียญอย่างเดียวเท่าไหร่ นะเมตตานะมหานิยมเพียงรวยแม่เอาใส่ไว้ในกระเป๋าเองเลยอธิษฐานให้แล้ว รวยเร็วรวยแรงรวยรวดเอาฟัง เอายันมา รวยเร็วรวยแรงรวยลวกรวยไม่บรรยะบัญญังรวยตะบี้ตะบันรวยกันมันตั้งปีรวยกันอยู่อย่างนี้อีกกี่สิบปีขอให้มีแต่คำว่ารวย รวยแล้วรวยอีกรวยไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ รวยกันตลอดปีรวยกันตลอดไปเกิดชาติหน้ามาใหม่ก็ขอให้รวย
นี่เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับเนาะที่พามาชมเอาไว้โอกาสหน้าก่อนค่อยถ่ายทำใหม่นะครับเนาะ จุดนี้ก็คือจุดท้าวพญาชมพูนาคราชนะครับเนาะ มีตัวเลขมาให้ชมด้วยนะครับ นี่ครับ สำหรับช่องนำโชค Channel นะครับเนาะการถ่ายทำครั้งนี้ก็ขอจบไว้หน้าที่นี้นะครับเนาะ ขอให้ทุกๆท่านจงโชคดีมีชัยด้วยครับเด้อ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ